ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของสวนรีสามต่อไปเป็นนั้นว่าในวันก่อนได้มาหยุดลงตอนที่ท้าวสากเทวรายเคอพะอ,อินได้พิจารณาให้อันตรายที่จะพึงเกิดกระดาบ,บททั้งสอง หรือว่าตาทั้งสองข้างต่อไปเพราะใช้กรรมในอดีตจะเป็นปัจจัยให้ตามืดมิดสนิทมองอะไรไม่เห็นจึงได้ลงมาจากเทวโลกเข้าไปหาดาโบทังสองยกมือไหวถาวายในะการนมัสการก็คือยกมือไหวไหวดาโบทั้งสองแล้วจึงกล่าวว่าข้าพระเจ้าเบลงเห็น ว่าข้าแต่ท่านดาบทก็ว่าเจ้าเลงเห็นแน่ชัดเลยว่าอันตรายจะมีเกิดกับท่านนางสองขอท่านนางสองจงปรารถนาบุตรเพื่อจะได้ปฏิบัติท่านเมื่อเวลาที่ท่านตาไม่เห็นนี่ความดีของคน,นมันเป็นอย่างนี้แม่เทวดาเนี่ยเขามุ่งความดีของคนเมื่อความดีมีอยู่เทวดาก็ทนไม่ได้ สำหรับท่านดาบทผู้ชายที่มีชื่อว่าทุกูรดาบทจึงถามว่าท่านจะให้อัมาทำยังไงอาตมาทั้งสองถือเพศเป็นบาปชิตเวลานี้ถือว่าเป็นนักบวชสละกรรมกิจอันเป็นของชาวบ้านเร็จแล้วตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญพรเพื่อหวังความพ้นทุกข์ อาตมาจะต้องเสพกามารมคเ,เสพเมถุนอย่างนั้นหรือหวังที่จะได้บุตรอาตมาเป็นนักบวชเนี่ยอาตมาทำเช่นนั้นไม่ได้ขอท่านอย่าให้อาตมาต้องเสียหรือว,ว่าสิ้นความเป็นพรหมจันท์เลยคำว่าพรหมจันทร์นี้ก็แปลว่าประพฤติอย่างพรหมในประการหนึ่งเนี่ยพรหมจันทร์แปลมีความประพฤติที่ประเสริฐมาก คำก็แบบว่าประเสริฐก็หม้ความไม่ร่วมรักระหว่างเพศการถือศีลพหมจรย์ก็ถืออย่างนี้นะลูกหลานที่รักคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์สองไม่รักไม่ขโมยใครสมไม่อยู่ร่วมรักกันระหว่างสามีพัญญาสไม่พูดปดห้าไม่ดื่มสุรามีไร หกไม่กินอาหารในเวลาหลังเที่ยงเจ็ดไม่ทัดทรงดอกไม้ทาเครื่องหอมดูละครดูหนังดูอะไรต่ออะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ไม่สแสดงกันไม่ร้องเพลงแล้วก็แปดไม่นอนที่นอนสูงที่นอนใหญ่เกินไปหรือว่าไม่นอนที่นอนที่ยัดไปในนุ่นสํมรี การปฏิบัติแบบนี้เขาเรียกว่าสินพรหมจรรย์ <c oughs> คําว่าพรหมจรรย์มีความประพฤติ่ารเซิรดนี่ท่านฤาษีผู้ชายจึงได้กล่าวกับท่านท่าสกาบอกไม่ไหวรอกวตาให้จะต้องมีลูกก็ต้องไปร่วมรักกันในฐานะสามีพัญญานี่ฉันทําไม่ได้ความจริงท่านก็คงจะทําไม่ได้จริงๆ ในสมัยที่แต่งงานกันใหม่ๆถ้านยังไม่ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยาแล้วก็เรื่องอะไรที่เวลามาโบสถจะต้องไปทำอย่างนั้นลูกหลานได้ฟังแล้วคงจะคิดว่าแปลกแต่ความจริงเรื่องของบุญบารมีเป็นของจริงเรื่องนี้ลูกรักชายหญิงทั้งหมดต่อไปจะรับทราบเมื่อโตขึ้นมาแล้ว ต่อมาท่านท้าวสากัดจึงตรัสว่าข้าแต่ดาบทข้าพเจ้าไม่จําเป็นที่จะต้องให้ท่านนั่นหลายเสพเมถุนธรรมคําว่าเมตุนธรรมคือร่วมรักกันระหว่างสามีปัญญาหรือไม่ต้องการให้ท่านเสพเมถุนกับท่านดาดาบทผู้หญิงเป็นแต่เพียงเอามือรูปที่ทองข้องนางปราริกาดาบทเท่านั้น นางก็จะมีฤดูแล้วก็มีรดูแล้วแล้วก็จะมีคันท่านดาบทผู้ชายคือทุกกูรดาบทก็ยอมรับว่าถ้าทำเท่านั้นแล้วก็ทำได้เป็นเอเนื้ความเขาเกิดว่ากูรดาบทก็ทุกกูรดาบทรับแล้วก็ทำเมื่อเท่าสกะไปแล้วท่านจึงไปหานามปริกาดาบท ดาบัสินีนะดาบ,บทก็แล้วกันผู้ชายเขาเรียกว่าดาบทผู้หญิงเขาเรียกดาดาบาสินีเล่เาเล่าเนื้อความนี้ให้ฟังเมื่อนางทราบเรื่องต่างคนต่างทราบเรื่องกันดีแล้วพอถึงเวลาที่นางปาณนางปาริกามีฤดู กลัวทุกขุกดาบทจเจอามือไปลูบทีท้องนางตอนนี้เห็นจะไม่ใช่ของแปลกนะเพราะไม่ได้ร่วมรักในการต่อมานางปาริการดาดาปาสินีก็ตั้งรันขันครบขันครบกำหนดนางก็คลอดบุตรมีผิวพรรณสวยงาม สีขาวแล้วก็เหลืองมากคล้ายๆกับทองคาเพราะว่าเหตุที่มีผิวพรรณเช่นนั้นจึงน,นี่มีนามว่าสุวรรณสามกุมารคําว่าสุวรรณนี่แปลว่าแปลว่าทองเป็นอนาตท่านสามสาม,มะสามนี่เห็นญติความหมายพ่อหนึ่งแม่หนึ่งแล้วก็ลูกหนึ่งเป็นคนที่สาม แล้วพ่อสามพ่อคนที่สามนี่มีผิวพรรณเหมือนกับทองคําพ่อแม่จะให้นามว่าสวรรณสามเมื่อท่านสองดาบทไปป่าหาผลไม้มันดากินรีคําว่ากินรีนี่ก็เป็นคนประเภทหนึ่งแต่เขาก็อยู่ในป่ามีภาพเป็นคน ที่อยู่บนภูเขาแถวแถวนั้นต่างก็มาอุ้มเอาสวรรณสามไปอาบน้ำตามซอกเขาแล้วก็อุ้มพาขึ้นไปบนยอดเขานำดอกไม้นานาต่างๆนานามาประดับประดาให้กุมารเอาหอรนดานคือหินอ่อนฝนกับแผ่นหินประพรมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหอรดานี่หอมนะกแบบ็เป็นแบบไม่แบบอะไร เขรียแบบแป้งหรือว,ว่าแบบิีสะพองนะ่เสร็จแล้วก็นำมาส่งที่อสมนางกินรีทั้งหลายได้ปฏิบัติกุมารอยู่โดยนนอยู่แบบนี้คือ่ทั้งสวรรณสามเมยุธได้ถึงสี่หกปีแหมคนดีซะอย่างนี่นะความจริงก็น่าแปลกไม่ต้องร่วมรักกันก็มีลูกได้ เห็นยัไม่ต้องใช้ออกเอาไม่ต้องใช้ลูกในหลอดแก้วเป็นนั้นว่าขณะที่บิดามันดาพากันไปแสบหาผลไม้สำหรับสวนสามก็นั่งเฝ้าสังเกตทางที่พ่อและแม่ไปเมื่อมีอันตร,รายเกิดขึ้นแล้วท่านตั้งใจไว้ว่าพ่อไปทางไหนแม่ไปทางไหน คิดว่าถ้ามีอันตรายเกิดขึ้นแล้วก็จะได้ไปค้นพบมาวันหนึ่งเมื่อทางสอง่อท่านทางสองไปหาผลไม้พอนได้ตามสมควรแล้วก็กลับขณะที่เดินทางกลับจวนจะถึงอาสมก็บังเอิญฝนตกหนักท่านทางสองยังได้ไปหลบฝนอยู่ใต้ร่มไม้ซึ่งติดกระจอมปลวกเป็นการบังเอิญจริงๆ ที่จอมปลูกนั้นก็มีงูก็มีพิษร้ายอาศัยอยู่เมื่อฝนตกรถท่านทั้งสองไหลลงไปในรูของอสรพิษรูของงูทำให้เจ้างูนั่นที่มีพิษนั้นได้กลิ่นเหงื่อใครของมนุษย์แน่ยมันโกรธเหงื่อของท่านเดินมาเหงื่อมไหลฝนตกแช่งเหงื่อไหลลงไป เจ้าเหงื่อนั่นไหลลงไปติดกันนะ้ํามันมีกลิ่นเจ้างูมันโกรธจีงได้พ่นพิษออกมาก็พอดีถูกตาของท่านนางสองตาบอดถ้าไม่ตาท่านนางสองเสียไปทั้งสองข้างมองอะไรไม่เห็นเฮ้ยตอนนี้ไม่เห็นทางล้วสิไปไม่ได้ตางก็คลำลําหาทางทางโน้นบ้างทางนี้บ้างวนเวียนอยู่แถวนั้นเองไปไม่ได้ ท่านกล่าวว่าเหตุนี้เป็นเพราะอาศัยกรรมเก่าของท่านดาบททั้งสองที่ทําให้เสียตาไปด้วยกันในทีนี้เขาบอกครั้งนี้มีว่าเมื่อท่านกล่าวเช่ชาติในอดีตนะไอกรรมเก่าเนี่ยมันมาจากชาติในอดีตเก่าโน้ท่านบอกว่าเมื่อใช่ก่อนดาบททั้งสองเป็นหมอตาคือหมอรักษาตา สำหรับท่านดาบทเป็นหมอรักษาตาท่านดาบทผู้หญิงคือดาปาสินีก็ได้เป็นพัญญาขขาหมอที่รักษาตาเหมือนกันวันหนึ่งหมอตาได้ไปรักษาคนไข้ารายหนึ่งที่เป็นโรคตาคนไข้ารายนี้เป็นคนมีทรัพย์มากแต่เมื่อหมอรักษาจนตาหายแล้วก็ไม่จ่ายยารักษาไม่จ่ายค่าย,ยารักษาโรค หมอตาจึงปรึกษากับพันยาว่าน้องจา๋าเราจะทำยังไงพี่ตาคนไข้คนนี้เขาโกงเราเสร็จแล้วนี่แล้วรักษาตาให้จนหายแต่ว่าเขาก็ไม่จ่ายทรัพย์ให้แกเราเราจะทำยังไงพายพันยาก็โกรธจัดตอบว่าเมื่อเขาไม่ให้ก็อย่าเอาเลยแต่ถ้าว่าคนที่จะประกอบอยาสกนันหนึ่ง ที่มีชนิดแรงแล้วก็นำไปให้ชายคนนั้นบอกเขาว่าบอกตายของท่านนะยังไม่หายขาดควรจะใช้ยาขนาดนี้ป้ายตายครั้งเดียวก็จะไม่เป็นอีกสามีเห็นด้วยจึงได้ประกรอบยาชนิดหนึ่งคือ,อหนึ่งชนิดนะั้นขึ้นมาแรงจัดประกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปให้ชายคนนั้น แล้วก็บอกว่าเนี่คุณตาของคนที่ฉันะสกษาว่าหายแล้วเนี่ยความจริงมันยังไม่หายท่านยังไม่จ่ายเงินให้ฉันนะั่นมันถูกแล้วเพราะท่านท่านที่ดีไม่จะต้องหายสนิทถ้าคืนปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่ช้านะตาไม่จะกำเริบนี่โดยใจความควรยายยานี่หยอดลงไปนี่โดยใจความนะ แต่คาพูดของท่านท่านพูดว่าอย่างนี้ตายของท่านยังไม่หายสนิทดีอาจจะเป็นแค่อีกก็ได้คนจะใช้ยายขนาดนี้ตัดรากเสียไม่ยาตัดรากตัดสาตาป้ายครั้งเดียวก็จะหายขาดชายคนนั้นเข้าใจว่ายาของเขาแน่จริงๆความจริงนี่มันนยากโกงเขานี่นะไม่คนโกงนี่มัน เอาเพศตาพังไปเลยแค่บอดมันก็ไม่แน่นะเป็นาชายคนนั้นเข้าใจว่ายาของเขาแน่จริงจึงได้รับไว้แล้วก็ป้ายตาต่อมาไมาช่ชาตาทั้งสองก็เสียมองไม่เห็นเพ่นกล่าวว่าพราะสงตายายและสงฤษีเนี่ยไปทํากับเขาไว้ก่อนอย่างนี้ในชาตินี้ความจริงให้เจ้างูเนี่ยมันก็ไม่น่าจะโกรธ น้ำที่ไหลท่วงเหงือกใครของท่านไหลนุน่มปนรูงูที่ไหนก็เห็นเขาโกรธกันนี่แต่ทําไมต้องมาโกรธคนสองคนเพราะกรรมที่กล่าวนี้ปรากฏฝ่ายสุวรรณสามนั่งคอยบินดามันดาอยู่ที่อาศมไม่เห็นบินดามันดากลับมาตามกำหนดที่เคยทั้งเวลาก็ล่วงเลยไปมากเห็นผิดสังเกต ยืไในรูเดินไปตามทางที่ตนกําหนดไว้คือตั้งจะสังเกตไว้ไกําหนดจะสังเกตกูเรียกหาพ่อหาแม่ท่านพ่อท่านแม่จําเสียงบุตรชายได้ก็กูรับกูนะครั้บู้วู้นะเวลานี้ไม่ค่อยมีใครกูกันแล้วกลางทุ่งกลางนาเขากูกันเขาเรียกเสียงดังๆทาเสียงเป็นสัญญาณ สวุวรรณสามจึงได้เดินไปตามเสียงกูรับก็พบบิดามันดากำลังคลำหาทางอยู่ก็รู้ว่าตาของท่านนางสองนะั้นเสียเส้นแล้วจึงถามว่าคุณพ่อคุณแม่ขอรับทำไมตาคุณพ่อคุณแม่จึงมองไม่เห็นและขอรับบิดามันดาก็เล่าเรื่องให้ฟังตลอดเรื่องวันนั่ง,น,งนั่งอยู่ มันมีพิษชนิดหนึ่งพุ่งข้ามาจากโลโธูตาพ่อกับแม่ทั้งสองมองไม่เห็นสวนสด์สามได้ฟังก็ร้องไห้และโขเราะเอาละสิมาละลูกหลานฟังให้ดีนะจ๊ะเมื่อลูกชายฟังแล้วก็ร้องไห้เสียใจว่าพ่อแม่มองไม่เห็นแต่พร้อมกันนั้นมนเลิกร้องไห้ทีก็โหเราะ บิดามันดาจึงถามว่าทําไมลูกจึงร้องไห้และหัวเราะล่ะจ๊ะนี่ไล้เป็นพ่อแม่เวลานี้บางทีดีไม่ดีนะท่านมองไม่เห็นท่านเบี่ยงซ้ายไปยขวาส่งเดชนะโกรธเพราะว่าท่านนางสองเป็นคนมีศีลมีธรรมท่านสงสัยส่วนนางสามลูกชายยังตอบว่าลูกร้องไห้เ,าเราบอกว่าเสียใจ ที่ตาของคุณพ่อและคุณแม่เสียไปขณะที่ลูกยังเป็นเด็กอยู่อย่างนี้และก็ที่หัวเราะก็เพราะดีใจที่ลูกจะได้ปรนิบัติพ่อแม่แทนบุญคุณที่พ่อและแม่ทั้งสองเนี่ยได้รุณาเลี้ยงโดโูลูกมาขอพ่อและแม่อย่าต้องมีตกทุกข์ร้อนลูกจะปรนิบัติไม่ต้องเดือดร้อนในอย่างใดทั้งหมด เพราะว่าหนทางที่พ่อและแม่ไปเก็บลูกไม้ในะโลูกพยายามสังเกตไว้ทุกวันต่อที่นี้ไปภาระแห่งการความเป็นอยู่ของคนแมกพ่อของแม่ทั้งสองจะเป็นหน้าที่ของลกูกเมื่อสุวรรณสามพูดจบจึงได้จับมือวิดาละมันดานนำเข้ามาสวสมแล้วก็จัดเชือกมาผูกทำเป็นราวรอบรอบรอสม ทำให้สะดวกในการเวลากลางวันและกลางคืนกลางคืนและกลางวันท่านก็มองไม่เห็นเพราะว่ากลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีท่านิิดามัรดาทั้งสองมักจะชอบจงกรมจงกรมก็แปลวันเดินเดินไปเดินมาภาวนาพิจารณาไปตามกฎของวิธีปฏิบัติพระกรรมาฐานเรื่องกรรมาฐานเนี่ยถ้าหลูกหลานยังไม่ได้เคยศึกษาอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าตอนนี้หลวงปู่ก็ยังจะไม่ไม่เล่าให้ฟังมันจะยืดยาวเกินไปว่าแค่เวลาเดินเวลาเดินก็ดีเวลาที่จะไปถ่ายอุจาระปัสสาวะก็ดีส่วนสามก็เอาเชือกขึงเอาทาวันมาขึงให้แล้วก็บอกว่าคก็บอกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่จะไปธุระที่โน่นไปทางนี้มีนี่พื้นที่สังเกต ถ้าจะเดินไปทางนี้มีอะไรไปที่สังเกตไว้ทำให้บิดาแลมมันดาอยู่ในสมนอย่างมีความสุขตนเองก็พยายามออกป่าหาผลไม้มาให้บิดามันดาตันนี้บาดอยู่อย่างนี้ก็ทั้งบิดาและมันดาไม่ได้มีความเดือดร้อนที่อย่างไรนี่เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสําหรับลูกหลานที่รักว่าพ่อแม่นะเป็นผู้มีคน ท่านจะดีหรือไม่ดีสําหรับคนอื่นก็ตามท้าเนื้อแท้จริงๆนะท่านดีสําหรับเราอยู่แล้วฉะนั้นเวลาที่ท่านมีความลําบากมีภารกิจเกิดขึ้นก็ต้องช่วยท่านตามที่เราจะเพิ่งมีความสามารถขณะที่สุวรรณสามออกจากป่าไปหาผลไม้นั้นท่านบอกว่าบรรดาเมลข้าเคิืนเนื้อหมูเนื้อนะ มบนบรรดามารึกและหมู่กินนอนนารีต่างพากันแวดล้อมสวนสามหมายความว่าบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายเนะี่ยไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่กระตายกระแตเนื้อหมูสุกรเสือสิงต่างๆไม่เป็นศัตรูกันเขาต่างคนต่างรักกันเพราะนับน่ายความเมตตาของพ่อแม่ทั้งสองมาก่อน แล้วมาถึงสุวรรณสามมาเป็นลูกก็มีความเมตตาเหมอือนกันเขาก็มีความรักในสุวรรณสามตลอดจนกระทั่งกินนอนกินนารีกินนอนเนี่ยหมายว่าคนผู้ชายกินนารีเนี่ยคนผู้หญิงที่อยู่ในป่านะั่นหละเขาเรียกว่ากินนอนกินนารีเวลานี่ก็อาจจะเรียกว่าชาวเขาก็าได้ ต่างคนต่างก็นึกนึกกันไปว่ากินนอนเป็นอย่างงั้นกินนาฬิเป็นอย่างนี้แต่ความจริงเขาเป็นคนที่อยู่ในถินนั้นก็พากันไปเป็นเพื่อนสวรรณสามไปเป็นกลุ่มใหญ่เป็นเดือเสือก็มีสิงก็มีเนื้อก็มีไรก็มีกวางก็มีเก้งก็มีก็ตรงก็ตายทั้งนั้นสัตว์ทั้งหมดไปแวดล้อมเป็นเพื่อนกันกินนอนกินนารีคือผ,ผู้ชายผู้หญิงในป่าก็ไปด้วย จนกระทั่งได้เวลาที่สุวรรณสามกลับมาสมเมื่อถึงอาสมสุวรรณสามก็เตรียมต้มน้ำแล้วก็อาบให้บิดามันดาเพราะมันหนาวมันหนาวก็ก่อไฟผิงให้ตหลอดจนเช็ดมือเช็ดเท้าเช็ดตัวให้บิดามันดาพอถึงเวลาก็จัดผลไม้มาให้บริโภคตนเองก็บริโภคเมื่อเหลือจากบิดามันดาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักบรรจารลูกหลานทั้งหลายลูกหลานฟั่งคนดีคนที่ก็มีความดีมีความกตัญญูรู้คุณแบบนี้ขอลูกหลานที่รักทั้งหมดจงพยายามปฏิบัติตามแล้วก็ทดลองดูที่ว่าจะเป็นที่รักของพ่อแม่หรือเป็นที่รักคนอื่นไหม ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าท่านตัดว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตวเวทิตาท่านบอกว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คุณที่ผู้มีคุณทําแล้วและตอบสนองคุณท่านแต่งกล่าวว่าบคุคคลนั้นเป็นคนดีคนที่มีความกตัญญูกตวเวทีนี้ไปที่ไหนก็ไม่อดตายถ้าเป็นคนก็เป็นคนดี อยู่บ้านก็เป็นคนดีในบ้านออกนอกบ้านก็เป็นคนดีสําหรับชาวบ้านทุกคนก็มีความรักรักพ่ะอะไรเพราะรักเพราะว่าเราเป็นคนกตัญญูรู้คุณถ้าเขารู้เราเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณเป็นคนดีไม่ดื้อไม่ด้านไม่ทําให้บิดามารดาเดือดร้อนเป็นที่รักของพ่อแม่มีความกตัญยูช่วยงานทุกอย่าง เขาจะคบหาสมาคมกับเราเขาก็เต็มใจเขาคิดว่าคนนี้ดีกับพ่อกับแม่เพียงใดก็ต้องดีกับเขาเหมือนกันนี่เป็นความรู้สึกขั้งคนทุกคนถ้าต่อไปก็ฟังต่อไปนะจ๊ะจะกล่าวถึงพระราชาพาราณสีมีนามว่าท่าอยู่เมืองพาราณสีนะมีนามว่าปีระยักษราชคนน่ะ จะนึกว่าเป็นยักษ์แต่ชื่อเขาชื่อมีนามปีระยักษ,ษ์คาราชาปีละแมเป็นระยักษ์ขะยักษ์ขะนี่แปลก็าพูดบุคคลคนบูชายักษ์นี่ไม่ใช่แปลว่ายักษ์หยอกมีพระราชามีนามปีระยักษ์ขะทรงมีพระราชาประสงค์เจ้าออล่าสัตว์ในป่า จะเอาเนื้อมาเสวยให้เป็นที่สำหร,ระไทยนี่ใจเลวอย่างนี้ถือว่าใจเลวที่เนื้อเคองตัวในยงกินนิดหนึ่งก็ตียงตายไม่อยากจะได้เนื้อมากินได้ความจริงไอ้เนื้อไอ้หนังนี่เราไม่ต้องไปค่าหรอกเนื้อสัตว์ในปา่าหรือเนื้อสัตว์ที่เขาขายมันก็มีค่าเท่ากันมันกแก่กันแต่สำนับใจคนที่ซ้ำซามนะ่ะมันจะชอบค่าสัตว์ประชีวิต คิดว่าชีวิตเขามาเลี้ยงชีวิตตัวชีวิตเขาตั้งหลายหลายชีวิตมันเลี้ยงชีวิตตัวคนเดียวที่มันเป็นความเลวให้เห็นคนเห็นแค่ตัวที่บริการหนึ่งการล่าสัตว์ก็ถือว่าเป็นกีฬายอย่างหนึ่งของลูกหลานที่รักจงอย่าทานะจ๊ะเป็นขอไม่ดีวันหนึ่งพระองค์ทรงมอบหมายการดูแลพระนครให้แก่พระราชชนนียศแม่แล้วก็สน็จอกล่าสัตว์ รองเส็จมาถึงท่าน้ําที่สวนสามดาบทเคยตักน้ําไปให้บิดามารดาทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าได้เกลิกะรอยเท้าของสัตว์ละเกลิกะไปหมดยึงแอบดูอยู่ที่พุ่มพุ่มไม้เพื่อคอยยิงสัทธิผ่านมาที่ผ่านมาทอดพระเนตรครับเรามองดู สำหรับสุวรรณสามออกเมื่อออกจากม่สำหรับตุวนรณสามออกหาผลไม้ตามปกติขั้นมาตอนเย็นก็นำผลไม้ไปให้บิดามารดาแล้วก็ถือหม้อน้ำไปตักน้ำตามเคยนะทำเขาบอกเป็นกิจวัตรให้เขาวัดวัตระวัดสวดวร์เน มหาก,การต่อต,อต,อตอรารเรือวัดตัวนี้คือแปลปฏิบัติคือทําเป็นจติตตามที่ตนเคยปฏิบัติมาขณะที่เดินทางไปถึงท่านน้ําบรรดาพวกเนื้อและสัตว์ทั้งหลายก็ติดตามเวืล้อมไปไปถูงใหญ่สุาาวรรณศาม่อนน้ําวางไว้ก็นบนหลังหนังเนื้อเป็นเนื้อเนื้อสมันตัวหนึ่ง แล้วก็มือประคองไปจนถึงท่าน้ำไม้ความไม่ต้องแบกวางไปแล้วก็จับไว้ไมห่หหล่นเนื้อตัวนั้นก็แบกหม้อน้ำไปหมายว่าเท่าพระราชาที่ทรงพระนามว่าปิระยักษ์ะแอบอยู่ข้างุ้มไม้ทอดพระเนตรเห็นส่วนสามเดินมาแล้วก็มีฝูงเนื้อแวดล้อมมาอย่างนั้นก็ทรงสงสัย ว่าน,นี่จะเป็นเทวดาหรือเป็นพญานาคขันยจะลองถามไปก็เกรงไปว่าถ้าเป็นเทวดาก็จะหอนหนีไปซสก่อนถ้าเป็นนาคก,ก็จะดำดินหนีไปเราควรจะยิงสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้หมดกำลังเอาสิเห็นว่าสุวรรณสามกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปเออก็แปลกดีเหมือนกันแต่ก็น่าแปลก เมอมามากับบรรดาสัตว์ทั้งหลายเขาคงคิดว่าเป็นสัตว์ป่าเราควรจิงยิงสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้หมดกําลังก่อนแล้วจึงไตถามาความจริงในภายหลังในขณะนั้นสวณสามเดินมาถึงท่าน้ําจึงลงอาบน้ําเสร็จแล้วเอาหม้อตักน้ําแบกขึ้นจากบ่าขป้นบ่าท้ายไม้จะเดินกลับผสมแม่นี่แปลกจริงๆนะเห็นคนเป็นสัตว์ อพันดาคนหยาบมันเป็นงี้สำหรับพระราชาสมุมนำมากับ,บินยยกเขาเรียกว่ากับ,บินยัก์ง่ายดีนะยกธนูกระชับสงอาบยาพิษจ้องเล็งไม้ลำตัวส่วนสามพอได้ระยะดีก็ยิงออกไปถูกถูกข้างขวาทะลุข้างซ้ายแม้แรงมาก มันดาสัตว์ทั้หลายตกใจก็หนีเข้ามาไปุวรนสามเมื่อรู้ว่าถูกยิงก็ตั้งสติค่อยๆเรลอคองหม้อน้ำวางลงกับพื้นแล้วก็ค่อยๆเองกายเอาศีษะหันไปทางทิศทิดามันดาอยู่แล้วก็กราบลงคุมสติไว้ห้นแนวแน่นแล้วยังกล่าวว่า ในป่านี้ไม่เห็นมีใครที่จะเป็นเวรเป็นภัยกับเราหรือว่าที่จะเป็นเวรหรือว่าเป็นศัตรูกบิดามารดาของเราใครหนอยิงเราท่านจะซ่อนตัวอยู่ทําไมอันหนึ่งเนื้อของเราก็ไม่ใช่เป็นอาหารหนังของเราก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรชไหนจะมายิงเราได้ท่านเป็นใครท่านเป็นบุตรใคร เราจะรู้จักท่านได้อย่างไรท่านยิงเราแล้วทำไมถึงซ่อนตัวอยู่เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ลูกหลานที่รักและบรรดาญาโยามพุทธบริษัทที่รับฟังจะว่ากันต่อไปก็ไม่ได้เพราะหมดเวลาก็จำต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่บรรดาลูกหลานทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุก และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี